สวัสดีค่ะพบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube ขาเตียงสั่นคลอนจริงๆสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มออย ธนากับภรรยาสาวคนสวยเธอรวรีย์ทองคำกูลโดยที่ผ่านมาเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของพวกเขาโพสต์คำคมชีวิตไว้มากมายผ่านอินสตาแกรมและทางสาวเธอก็ได้ร่ายยาวชีวิตในปี 2564 ไปแล้วกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ทำอะไรบางอย่าง ในขณะที่ทางด้านออยโพสต์ล่าสุดเป็นโพสต์เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาเป็นภาพนกที่เลี้ยงไว้พร้อมระบุข้อความว่า อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจแต่ต้องอยู่กับมันก็อยู่ให้ชินชินกับโควิดชินกับเศรษฐกิจชินกับชีวิตโยโย่มนุษย์ปรับตัวเก่งถึงได้อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้จงสู้นี่แหละกฎแห่งธรรมชาติ #forpass #คงจะมีแต่แกนี่แหละที่ผ่านข้ามปีไปด้วยกันนะ #บั้นปลายชีวิตมนุษย์ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ ล่าสุดพบว่ามีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องความรักของเขาทั้งสองคนว่าน้องเธอเป็นผู้หญิงที่สวยน่ารักดูท่าทางนิสัยดีลูกสาวก็อ่อนโยนน่ารักและทำไมทิ้งแฟนคะสงสารน้องเธอเขาอุตส่าห์ลาออกจากแอร์จากงานมาเป็นแม่บ้านมามีลูกให้เสียดายแต่ไม่นานคอมเมนต์แบบนี้ก็หายไปแล้วยังไงก็ตามเราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก Entertain ที่นี่ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ